สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาเนล นะพี่น้องเนาะมาเจอมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้ นะครับ อ่าก็ อ่านำแนวทางฝากพี่ฝากน้องกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเนาะนะครับอ่าแนวทางวันนี้อ่าเป็นแนวทางของ อ่าของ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 อะไรล่ะของอ่า ฝันเป็นจริงนะพี่น้องเป็นชุดบนก่อนนะพี่น้องเด้อ อ่าฝันเป็นจริงก็ปกติก็มีสองชุดนะประจำประจำนะครับสำหรับมื้อนี้ก็มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่างวดก่อนงวดก่อนหลุดนะครับงวดก่อนหลุดวันที่เมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมหลุดนะครับสำหรับฝันเป็นจริงนะครับ อ่างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม เข้ามาตัวกลับเข้ามาเป็นล่างนะครับชุดล่างแปด เก้านะครับเพิ่นให้มาเก้าแปดนะครับจับชุดให้เพิ่นบริการให้เนาะพี่น้องก็ถือว่าบ่หลายตัวนะครับแอดก็นำมักเสนอแนวทางที่ว่ามันบ่หลายตัวบ่หลายชุดนะครับแต่ละอาจารย์แต่ว่าก็สิมีอาจารย์หนึ่งหลายชุดอยู่พี่น้องนะครับเป็นสิบห้าชุดทั้งหมด แต่ว่าเอาเพื่อให้พี่น้องได้จับเอาหรือว่ามักตัวใดก็จังตัดเอาเนาะเอาพัฒนามาเสนอให้พี่น้องเอา คลิปนี้ก็เป็นแนวทางของฝันเป็นจริงก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะครับ นี่ครับคือแนวทางงวดก่อนนะครับเด้อแนวทางงวดก่อนนะครับ ฝากพี่ฝากน้องกันนะครับแนวทางงวดก่อนหลุดไปพี่น้องนะครับ หลุดไปนะครับสำหรับงวดนี้ วันนี้เป็นชุดบนก่อนนะครับชุดบนก่อนนะครับ นี่คือแนวทางวันนี้นะครับเอาก็แคปหน้าจอไปตรงนี้ไปก็ได้ครับหรือว่า อ่าเดี๋ยวแอดจะขออนุญาตเขียนกันแล้วกันนะพี่น้องนะเพื่อความสบายตานะครับ ขออนุญาตเขียนนะครับเด้อ <coughs> ใกล้ใกล้ร้านสอนจะหน่อยนึงนะครับมองอัดคลิปก็ได้นะครับ ฝัน เป็นจริง หนึ่ง สิงหาคม หกเจ็ด นะครับแนวทางฝันเป็นจริงงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเจ็ด อ่าห้าเก้านะครับเจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้า เจ็ดเก้า นะครับแล้วก็เก้าห้านะครับเนาะอ่าพี่น้องสิกลับบ่กลับก็ได้บ่กลับก็ได้เด้อพี่น้องเด้ออ่าแคปหน้าจอตรงนี้ไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับทางช่องของเราเสนอ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับเด้อครับทางช่องของเราเสนอเพื่อความบันเทิงไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุด ว่าชื่นชอบก็จังจัดคัดใจกับพันพี่น้องนะครับเพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านนะอาจารย์แต่ละสำนักเพิ่งก็เป็นคนธรรมดาคือที่เขาจะคอยนี่แหละนะครับ การได้มากกับบางเที่ยกับบางที่ก็เป็นการคิดคำนวณส่วนมากจะเป็นสูตรคำนวณเนาะพี่น้องเพราะว่าความฝันนี่โอ้มันหลายที่แท้พี่น้องจะเอาความฝันนี่มานะครับผมก็สิพยายามออกมาอยู่ในความฝันก็ได้แต่ว่าสิหาเอาแต่ในความฝันที่เพิ่นเข้าบ่อยๆเข้าดูๆก็วันผู้อื่นผู้ไก่พี่ญาติผมท่านนึงนะฝันดีดีเลยฝันฝันเข้าสูงวดสูงวดแต่ว่าแต่ว่าบอลสูงวดก็บ่แม่นหรอกมีผิดงวดนึงนะครับ อ่าผิดงวดนึงนะครับก็ตั้งแต่หัวละงวดตั้งแต่ อ่าหกหนึ่งมานะหกหนึ่งมามาเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆมา มาผิดตอนที่ว่าวันที่ เท่าไหร่ละวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับคือฝันบ่เข้าตรงนั้นนะครับ มีงวดเนี่ยแหละฝันบ่เข้าเนาะหนึ่งกรกฎาคมแต่ว่าสิบหกกรกฎาคม ฝันอีกพี่น้องเพิ่นฝันที่ผ่านมาเพิ่นก็ฝันว่าอ่าบ้านเลขที่นั้นมีคนหลายหลายเพราะว่าเป็นบ้านเลขที่สองหนึ่ง บังเอิญเฮือนหลังนั้นเฮือนลูกสาวเพิ่นบ้านเลขที่สองหนึ่ง อ่าหนึ่งสองหนึ่งเอ้ยสามสองหนึ่งนะครับ อ่าบ้านเลขที่เพิ่นเป็นหนึ่งสองนะพี่น้องอ่าก็เลยเป็นการกลับไปกลับมาก็เลยเข้าของเพิ่นนะครับอ่าเพิ่นก็ได้ทั้งลอตเตอรี่ อ่าซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวถือทั้งสามตัวทั้งสองตัวพี่น้องสามตัวท้ายสี่สองหนึ่งเนาะเออสองตัวท้ายก็สองหนึ่งพี่น้องได้ทั้งสองอย่างกันยังว่า <laughs> เนี่ยครับเอ้า อ่าเสนอเพื่อความบันเทิงนะครับเด้อคือแอดเว้านะครับอ่าทางช่องของเราไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่า เสนอเพื่อความบันเทิงเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นนะครับบ่การันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดนะครับอ่า ก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมเอาก็แล้วกันนะครับโอ้ยลิ้นพันกันพี่น้อง <laughs> เนี่ยครับใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันเนาะนะครับอ่ะ อ่าเบิ่งอีกจักสองรอบก็แล้วกันนะดูอีกรอบที่สองนะ รอบที่สองนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมฝันเป็นจริงด้วยพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเห็นบัสตูอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้นะฝันเป็นจริงว่าวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยครับอ่าเกียรติเก้าเกียรติห้าเก้านะครับเกียรติห้าเก้า อ่าเจ็ดห้าเจ็ดเก้านะครับเก้าห้าอ่าเพิ่นประกันว่าของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นอ้าวแท้หรือบ่แท้เทียมหรือบ่เทียมคือกันพี่น้องอ่าชุดปลอมชุดเทียมหรือว่าชุดจริงนี่ก็คือกันมีสิทธิ์เข้าได้ออกได้หลุดได้นะครับตั้งแต่แอด คลิปตอนกี้ก็มีอยู่บางบางบางอาจารย์อ่าเป็นของปลอมมาแต่ว่าเพิ่นเข้าเสยพี่น้องของแท้หลุด <laughs> จังซั่นก็มีเด้พี่น้องเพราะว่าอ่าของเทียมเพิ่นก็อาจสิเอาแบบอาศัยความดังเพิ่นดังมาก่อนจังซี่นะครับ เพิ่นเข้ามาก่อนก็เลยเอาของเพิ่นมาเฮ็ดของเทียมนะแต่ว่าบังเอิญสละสูตรเพิ่นมาเข้าสาจังซี่นะครับก็เลยของเทียมของของปลอมเป็นของที่ว่าอ่ามันเข้าดีก็มีนะครับก็ใส่วิจารณญาณเอาเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาก็แล้วกันนะครับอ่าเพราะว่า ของแท้ของเทียมของจริงของปลอมอิหยังมันก็เป็นธรรมดานะครับมันก็มีบ้างนะครับมีบ้าง อ่าทางนี้ทางนี้ทางนั้นก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเนาะนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างก็มีเป็นธรรมดานะพี่น้องเป็นธรรมดามีเข้ามีหลุดนะครับ บ่มีอิหยังสิจีรังยั่งยืนคือว่านั่นล่ะบางเทื่อบางที่ก็ได้เนาะอ่าคือจังแอดนี่ก็ ถือซึ่งว่าซึ่งว่า <laughs> เออเออลอตเตอรี่ก็ ห้างเทื่อก็หลายห้างเทื่อก็น้อยนะครับ <coughs> มันก็ก็มีเข้ามีหลุดนะครับบางเทื่อก็ บ่ได้กลับแน่สิเพราะว่าลอตเตอรี่มันก็แพงเนาะใบละร้อยอ่าใบละร้อยนะครับบ้านเฮาเนาะกรณีบ้านเฮา ถามว่าเพิ่นบ่ให้ประกาศเอ่อเพิ่นประกาศว่าบ่ให้ขายเกินแปดสิบบาทเป็นไปบ่ได้นะพี่น้องแถวๆเฮาเพิ่นก็แล้วแต่ความสมัครใจจะขายจะซื้อนะครับคันว่ามันแพงเฮาก็บ่ได้ซื้อนะครับ <laughs> แต่ว่ามันมักนี่แหละพี่น้องนะครับก็เลยต้องจำเป็นต้องซื้อนะครับ ถ้าใบละร้อยบาทนี่สิมากลับอีกก็เป็นสองร้อยเนาะ <coughs> นะครับ แอดก็เลยซื้อ แต่พอประมาณแต่พอได้ฟังเนาะพี่น้องงวดละใบสองใบนะครับก็เข้าบ้างหลุดบ้างแหน่หางเทื่อก็หลุดโอ้ใกล้เคียงเนาะเพราะเสียดเนาะเพราะว่าอีกละ <laughs> ใกล้เคียงก็ใกล้เคียงแบบบ่ได้เงินเด้พี่น้องสมมุติว่ารางวัลที่หนึ่งก็ใกล้เคียงอยู่ทางท้ายมันน่ะทางหน้าบัดบ่มีจักโตติล่ะเนาะ <laughs> เนี่ยครับเอ้าเบิ่งอีกจักรอบนึงก็แล้วกันนะครับเบิ่งดูอีกสักรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเสนอเพื่อความบันเทิงเด้อครับเด้อทางช่องของเราไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับการพนันอ่าล้วนแล้วแต่เป็นอบายมุขนะครับอ่าแล้วก็ การพนันเฮาก็บ่ได้ส่งเสริมนะครับบ่ได้ส่งเสริมเนาะพี่พี่น้องก็พิจารณาเอานะครับชอบก็จังจัดขัดก็ผ่านพี่น้องนะครับอ่า เจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เก้าห้า ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์สั่นเพิ่นว่านะครับแท้เทียมจังไดก็พิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเองอ่าพิจารณาเอง นะครับ อ่า อ่าสำหรับใบอีกใบหนึ่งอาจจะมาลงในคลิปต่อๆไปได้พี่น้องเด้อคลิปต่อไปน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้แหละเพราะว่าอ่าลงมือละคลิปอะไรไปมือละคลิปสองคลิปแล้วแต่จังหวะแล้วแต่มือแล้วแต่โอกาสนะครับอ่า แต่ว่ามีมีที่แอดเว้าล่ะความฝันของญาติแอดท่านหนึ่งแต่ว่าเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เด้ เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เด้เพิ่นเป็นคนบ่อยากอันนั้นปานใดนะครับ เพิ่นเป็นคนบ่อยากอวดอยากอ้างปานใดหั้นนะนะครับก็เลย เพิ่นก็เลยสิบอกความฝันไปเว้าเอาว่าไปบรรยายเอาว่าซั่นนะครับจังซี่ก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้หรือบ่พี่น้อง แคปหน้าจอไว้หรือยังเอ่ยนะครับ แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ครับ วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เก้าห้านะครับเพิ่นบาของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเอ้า ทางช่องเฮาก็ขอขอบพระคุณนะครับเนาะเจ้าของข้อมูลนะครับด้วยฝันเป็นจริงนะครับขอขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนช่อง ที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับขอบคุณหลายกันแล้วกันเนาะ ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆนะครับเด้อนะครับ อ่า ได้จับเงินแสนเงินล้านในงวดวันที่สิบหกสิงหาเอ้ยพี่น้องไปอีกแล้วในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมโอ้ยเพิ่นนะครับในวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสุขุสุขคนนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ